สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ก็จะเปลี่ยนกระถางจันดำด่างนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือรากของเขานะคะ ที่ออกจากกระถางนะ นี่คือกระถางใหม่นะคะ นี่รองข้างล่างด้วยโฟมนะคะ เนี่ยไม่แน่ใจเห็นไหม มีโฟม แล้วก็ใบก้ามปูที่ใส่ใบมะขามไปนะคะ นี่ แล้วก็นำ ต้นที่เรา แยกแล้วนะคะ มาวางแบบนี้จริงๆจะใส่กระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะยุบไปอีกนะ แล้วก็เอาดินนะคะ ใบก้ามปู ใส่เข้าไปจ้ะ ดินก้ามปูวันนี้มันแฉะน้ำนะคะ นี่ค่ะ ใบมะขามก็ใส่ มันมีความเป็นกรดนะคะ ก็อาจจะช่วยให้ ต้นเขาด่างมากขึ้นนะ นะคะ บอนสีมันยังใช้ได้เลย เนาะ นี่นะคะ อันนี้ด่าง ไม่มากนะคะ แต่ตอนนี้คือ เริ่มด่างมาแล้วนี่ นะคะ เดี๋ยวนี้ชำก็ ชำรองน้ำนะคะ แล้วก็วางแดดลอยไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง